ไม่ติดให้มันรู้ไปวันนี้ระเบิดกันไปเลยกลิ้งกลิ้งตูมกลิ้งกลิ้งโบงติ้งตรึงตรึงที่เพอ3 2 1ไปเตรียมตัวนะ เอานะ เอานะ กด สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับสู่แนวnaklasไรและวันนี้เนี่ยคุณอยู่ในเกม ROX ใครยังไม่บวกแปดโง่ วันนี้นะครับเราอยู่ในช่วงเศษตังหลังตู้เย็นอวสานส่งท้ายปีจุดจบเอ็นดุดโบไป รอบที่แล้วดูว่าส่งท้ายแล้วยังมันยังไม่จบนะครับมันยังมีอีกหนึ่งต่อผมนอนไม่หลับทุกๆวันผมฝันร้ายผมฝันเห็นของสีทองของผมอ่ะมันกำลังแตกร้าวมันร้องเรียกหาชื่อผมมันบอกว่าโลนโลนมึงมาตีกูก่อนโลนมันอย่างเงี้ยผมไม่สามารถที่จะส่งท้ายปีเก่าไปได้และวันนี้มันก็เลยเกิดขึ้นครับผมอ่ะสำหรับแฟนๆนะครับผมเอาเอ็กทุกคนคอมเมนต์กันมาเยอะไม่ต้องตกใจนะครับผมอ่ะกลับมาระเบิดของชิ้นนี้อย่างแน่นอนนะครับแล้วก็ถึงเวลาแล้วนะครับที่วันนี้ผมได้เตรียมมาทั้งหมดหนักแน่นจัดหนักจัดเต็มอ่ะมาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอที่แล้วเนี่ยผมได้ตีนะครับผมอาวุธสีทองเนี่ยก็คือบวก5ไปแม่งเลยไม่ติดสักทีนะครับผมอ่ะเดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้นะครับเราจะมาแก้ดวงกันครับผมแต่นะครับเคยคิดไหมว่าทำไมผมตีมาตลอดแต่ไม่ติดมันน่ะจำหน้าผมได้มันน่ะจำมอเตอร์ไซค์ผมได้มันจำได้ไม่ได้กระทั่งมังกรของผมซึ่งวันนี้นี่ครับเดี๋ยวเราเนี่ยจะเปลี่ยนตัวละครไปตีเหยียดเค รอบนี้มึงจะจำหน้าตากูไม่ได้แม้แต่นิดเดียวเลยแล้วมาเปรียบเทียบกันครับผมว่าสำหรับ ID ของผมแล้วนี่ครับผมกับ ID อาราเด้ใครจะตีดีกว่ากันวันนี้อารวาสขอพักมือไปเล่นที่อาราเล่ครับผมอ่ะผมเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว นี่ ผมเตรียม ID ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผมมากับ point 118,000 บวกอีก 600,000 เพชรชมพูนะครับผมสำหรับคนที่ไม่รู้นะครับคิดง่ายๆเลยนะครับผมก็ประมาณ 11,200 บาทครับผมวันนี้เดี๋ยวเราจะมาระเบิดชุดวาคิลลี่กันครับผมต้องบอกเลยว่าบวก7เนี่ยไม่ไปไหนไกลอย่างแน่นอนนะครับส่งท้ายปีแบบอวสานกันไปเลยทีเดียวโอ้โหแล้วดู คนเยอะมากเลยนะครับผมแต่วันนี้นะครับเรามาไม่ธรรมดา เพราะวันนี้นะครับผมเราเล่น ROX นะครับผ่านทางหัวเว่ยแอปแกลเลอรี่เย็ดลืองงแล้วจานคืออะไรเหรอยังไงเหรอครับ นี่นะครับรูปร่างหน้าตาเขาก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ ซึ่งผมเนี่ยได้เล่นผ่านทางหัวเว่ยแอปแกลเลอรี่นะครับซึ่งทำไมผมถึงเล่นผ่านหัวเว่ยแอปแกลเลอรี่นะครับผมต้องบอกเลยว่ามีสิทธิประโยชน์มากมายนี่ครับผมอาทิเช่นนะครับเราจัดกันก่อนเลยนะครับเราเติมมาเป็นหมื่นกว่าบาทแบบนี้มันควรจะได้อะไรคืนปะ นะครับสำหรับหัวเว่ยนะครับถ้าเราดาวน์โหลดแอปนะครับผมหัวเว่ยแอปแกลเลอรี่มาจะมีฟังก์ชันนี้ขึ้นมาให้เราอัตโนมัติเลยนะครับก็คือ cashback นั่นเอง เมื่อเรานะครับทำการซื้อเนี่ย 3,700 บาท 5,300 diamond ถูกต้องไหมครับ ก็จะได้รับนะครับผมคูปองเงินคืนไปเลยนะครับ 10% โอ้โห นี่ผมเติม10,000ผมก็ได้คืนมา1,000 กว่าบาทเลย ประมาณนี้เลยนะครับผมนี่สังเกตได้ว่าเป็นหัวเว่ย in app นะครับ purchase แปลว่าจ่าย ภาษาอังกฤษอาจจะไม่แน่น และยังไม่พอนะครับผมเมื่อใช้จ่ายนะครับผมครบ 60,000 บาทนะครับเรารับไปเลยหัวเว่ยโนวา9นะครับผมราคา 16,990 บาท และยังมีนะครับผม gift ของ ROX มาอีกนะครับ ROX gift อีก 1,600 บาท 12 รางวัล ไม่ต้องสุ่มครับ มาก่อนได้ก่อนไปเลย ยังไม่พอนี่ครับสำหรับใครที่ใช้จ่ายถึง 150,000 บาท ผมบอกแล้วว่าในเกมเนี้ย 150,000 บาทเนี่ยถือว่าจิ๊บจิ๊บนะครับรับไปเลยนะครับหัวเว่ย MateBook 14S มูลค่า 49,990 บาท และก็พร้อม RO Gift นะครับอีก 3,300 บาท 3 รางวัล จัดหนักจัดเต็มมันจริงๆ แล้วถ้าทำยังไงอะครับพี่แล้วถ้าผมไม่ทันนะครับผมคนอื่นเติมไปแล้วเพราะว่ามันง่ายมากเลยนะสำหรับกิจกรรมเนี่ยผมเติมไป10,000ใช่ไหมนี่ถ้าผมเติมเพิ่มอีก 30,000 ใช่ไหมครับผมได้แล้วมือถืออาตีว่า 17,000นะครับแล้วก็บวกกิฟต์มาอีก1,000 กว่าบาทเอา 18,000 คือกำไรแล้วอะได้มือถืออันนึงแล้วก็ได้กิฟต์ ROX มาอีก1อันนะครับผมแล้วก็เราได้ point ในเกมไปทำสิ่งที่เราอยากจะทำเรียกว่าแถมปีใหม่กันเลยดีกว่าโคตรโหดแล้วถ้าเขาเติมมาไปหมดแล้วอะเขาเติมไวอะแล้วผมเติมไม่ทันอะทำยังไงดีไม่ต้องห่วงครับยังมีกิจกรรมสุดพิเศษอีก1อันนั่นก็คือใช้จ่ายสูงสุดนะครับผมรับไปเลย เมื่อเราเติมอยู่แล้วสมมติเราอาจจะเป็นคนที่ใช้จ่ายสูงสุด6คนแรกก็ได้นะครับรับไปเลยนะครับผมหัวเว่ยโนวา9นะครับผมเอาไปเลยอีก6รางวัล อ่ะไหนๆก็มาถึงขนาดนี้แล้วครับเรายังไม่รู้จักถึงหัวเว่ยโนวา9เลยใช่ไหมครับว่ามันมีดียังไงถ้าพร้อมแล้วนี่ครับเดี๋ยวผมจะไปแนะนำให้ฟังภายใน30วินาทีครับผมไปหัวเว่ยมากับดีไซน์ทันสมัยมีหน้าจอขนาด 6.57 นิ้วนี่ครับผมรองรับ refresh rate 120 นะครับช่วยในการแสดงผลเกมและวิดีโอไปอย่างราบลื่นลื่นไหล และสำหรับกล้องของเขาบอกเลยว่าไม่ขี้เหร่ของจริงถ่ายชัดเห็นยันหุนจมูกนะครับผมมี Ultra Vision AI Quad Camera 4 กล้องนะครับผมบอกเลยว่ารองรับทุกสไตล์การถ่ายอย่างแน่นอนนะครับผมและสายเกมเมอร์อย่างเราเวลาเล่นเกมนานๆก็ต้องมีความกังวลเกี่ยวกับแบตเตอรี่ตอนนี้นะครับมาพร้อมแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ 4,300 มิลลิแอมป์นะครับผมบอกเลยว่าชาร์จแค่ 38 นาทีก็เต็ม 100% กันแล้วทีเดียว และนี่ก็คือสเปคโดยรวมของหัวเว่ยโนวา9ครับผม Ultra Vision Camera Bro เอาละครับผมถ้าพร้อมแล้วนี่ครับผมเรามาดูของที่เราจะทำการตีกันเลยดีกว่ามาอันดับแรกที่เราจะตีก็คือแม็กเลือดนะครับผมแล้วก็ Final P Def นะครับอันที่2เป็นแม็กเลือดนะครับแล้วก็ M Def นะครับ2ชิ้นนี้ขอบวก7ก่อนเลยแล้วกันนะครับแล้วมันใช้อะไรตีบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนโอ้โหคนตีบวกกันเยอะแยะเลยนะ นี่มันใช้หินครับใช้หินมาก้อนละ 8,300 นะครับ8ก้อนนะครับผม8ก้อนนะครับตกคลิกละ 66,480 ตกประมาณคลิกละนะครับคลิกละประมาณ650 บาทนะครับคลิกละประมาณ650 บาทก็น่าสนใจอยู่ให้มันเหมาะสมสำหรับการอวสานหน่อยเพราะฉะนั้นเราจะคราฟเองครับผมประหยัดต้นทุนไปได้นิดนึงก็ยังดี ซื้อหอยนะครับ700กว่าบาทเราซื้อทั้งหมด 1,197 นี่ 1,197 ฝานะครับแปลเป็นเงินแล้วก็ 800,000 กว่านะครับกดคลิกได้เลยใช้เพชรด้วยเอาไปเลยจัดหนักจัดเต็มรอบนี้กูเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนตานะรอบนี้เนี่ยผมมาแบบจับไตผมไม่ได้นะผมบอกเลยมาแบบจับไตผมไม่ได้นะ ไม่สามารถที่จะรู้ได้นะครับเพราะว่าผมมากับ ID อื่นนะครับเปลี่ยนทุกอย่างใหม่นะครับแล้วดาวน์โหลดผ่านหัวเว่ยแอปแกลเลอรี่ด้วยนะครับถ้าดวงดีนะผมบอกเลยทุกคนต้องมาโหลดแอปแล้วก็มาตีที่นี่แทนนะครับผมอ่ะโอเคกดล้อม133ไม่ติดให้มันรู้ไปมันใช้ก้อนละ8เรามี133อ่ะไม่ติดให้มันรู้ไปวันนี้ระเบิดกันไปเลยกลิ้งกลิ้งตูมกลิ้งกลิ้งโบงติงตรึงตรึงที่เพอ เป็นไงมีหนึ่งก็ต้องมีสอง เหลือ5เท่าเดิมมันคิดว่าผมกำลังเสียใจผมใส่ต่อเลยแล้วกัน ปรับเปลี่ยนอารมณ์ไม่ทันนะเมื่อกี้นะครับ 1,800 บาทหมดไปภายในพริบตานะครับดูกันไม่ทันเลยทีเดียวเบรกไว้ก่อนบวก6นี้เบรกไว้ก่อนถือว่าเข้าใกล้ฝันและเราลงมาเอาไอ้บวก4นี้ขึ้นไปก่อน3 2 1ไป แตกเรียบร้อยแตกไม่พอกันแตกกูมาแตกด้วยอีก8อันแตกไม่พอกันแตกกูแตกด้วยโอ้พระเจ้าช่วยเดี๋ยวไปหากันแตกแป๊บนึงครับโอเคครับเดี๋ยวมาดูกันแตกกันก่อนนะครับผมถ้าเราคราฟเองเนี่ยใช้ปลา6ตัวจะตกอยู่ที่ 9,100 บาทต่อ1การคราฟใช้ปลา6ตัวแต่ถ้าเราซื้อเลยล่ะถ้าเราซื้อเลยอันไหนคุ้มกว่ากัน อะไรเนี่ยซื้อเลยถูกกว่าซื้อเลยถูกกว่าซื้อเลย 70,000 อันนู้นตกอยู่ที่ตัว 9,100 ครับ What the fuck เอาไปเลยแล้วกันนั้นก็ซื้อไปเลยโอเค ต่อเนื่องเราเตรียมมาเยอะอยู่โอ้เมื่อกี้ผมว่าทำไมเว้ยมันหายหินหายไปแบบบุ้มหายไปบุ้มใหญ่แล้วผมเหลือบวก5เพราะว่าตั้งแต่บวก6ขึ้นไปอ่ะมันใช้16ก้อนครับ ไม่เป็นไรครับมาดิรองเท้าบวก5ครับผมทุกคนกำลังจะได้เห็นไป ไม่ลดไม่ขยับไม่ทำอะไรเลยอยู่กับที่ผมบอกเลยนะมันนะยังจำหน้าผมได้ต่อให้ผมเปลี่ยนมาอาตีที่อื่นก็ตามเพราะฉะนั้นแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปแต่งตัวให้เข้ากับเทศกาลคริสต์มาสกันหน่อยดีกว่า Let's go Jingle bell Jingle bell Jingle ball the bay โบโบบามุสปาแปรเตียงปึ้งตุ้ม มาลุยกันที่พายอนเลยครับผมก็ขอกราบสวัสดี Merry Christmas ทุกท่านด้วยเนี่ยมีความสุขมากๆนะครับผมเงินทองไหลมาเทมานะครับใครเห็นใครรักใครชอบใครหลงนะครับส่วนผมไป พายอนบ้านพี่ไป พายอนบ้านพี่แล้วก็ไป แข็งไว้แข็งไว้แข็งไว้ วู้ มาอยู่ มาอยู่เดี๋ยวเราจะตีล่อนะเราจะตีอันบนท่านบนแตกเราจะขึ้นอันนี้อันนี้แตกเราจะขึ้นอันล่างนะอันนี้คือเทคนิคระดับจักรวาล Universe All City อาริกาโตนะเตรียมตัวนะ เอานะ เอานะ กด ไปแล้วนะ กด ไปแล้วนะ กด Jingle bell Jingle bell ขอแบบล็อกๆแต่แต่แต่เตี้ยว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 บวก7ไปดีครับ ผมว่าเรายังได้อีกเว้ย ขออนุญาตแล้วกัน ใส่ต่อใส่สุดอีก43ก้อนกดเลย 35,500 เพชรไม่ต้องคิดเยอะไม่ต้องคิดเยอะ อาวสานส่งท้ายปีผมบอกแล้วว่าแอปเขาอะของจริงเราตีที่เดิมนานๆไงบางทีแบบมันจำได้ไงมันก็เลยชินชาไง อ่ะมารอบนี้นะครับผมจะขึ้นรองเท้าบวก7เพราะฉะนั้นแล้วเราจะจัดชุดอีกหนึ่งดอกชุดแตกรองเท้าปุ้งปุ้งกรึกตึงตึงบ๊อบบึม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 บ๊อบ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 เปียวตัวเปียวตัวเปียวพร้อมนะ ไปครับ ตามแผน ไปครับ ตามแผนเฮ้ยเหลือ6ได้ไงเนี่ยไปครับ เฮ้ยอย่าปล่อยมือผมบอกเลยถ้าเราปล่อยมือตาเนี้ย stack มันจะหายเว้ย stack มันจะระเบิดไปเลย stack มันจะพังเพราะฉะนั้นแล้วอย่าปล่อยมือเด็ดขาดอย่าปล่อยมือ ไอ้ ไป และนี่ก็คือบวก7ครับผม เราจะจบแบบนี้ไม่ได้มันต้องติดทั้ง2ชิ้นปะ ติดชิ้นเดียวมันไม่ได้ ขอส่งท้ายอีกสักหนึ่ง ไม่อยากเข้าวงการนี้เลยเข้ามาทีไรไม่เหลือเก็บสักทีเลย <laughs> เข้ามาทีไรกูไม่เหลือเก็บสักทีหนึ่งเลย เอา มันไหมชอบไหมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์คลิปวิดีโอนี้นะครับผมสำหรับสาย ROX ของพวกเรานะครับต้อนรับผมอย่างอบอุ่นก็จัดไปเลยนะครับสัก 3,000 ไลค์ มันจะได้แบบมาต้อนรับปีใหม่ไงมาเตรียมครับผมถ้าไลค์แล้วก็ไปครับ ไปครับ ให้มันแหกไปเลย อ่ะ โอเค พอ นะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ชื่นใจกูละนะครับเดี๋ยวผมไปเติมคืนเงินมาอีก 10% ก่อนแล้วกันนะครับผมเติมเท่าไหร่ cashback 10% นี่เลยรับคูปองเงินคืนนะครับ 10% นะครับผมจากหัวเว่ยนะครับ in app หัวเว่ยนะครับหัวเว่ย App Gallery นะครับผมโอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็เรียบร้อยแล้วนี่ครับสำหรับเพื่อนๆสายเติมนี่ครับสายผมนะครับสายกาชงกาชาตีบ่งตีบวกนะครับที่เติมเงินอยู่แล้วนะครับก็อย่าลืมมาร่วมสนุกกับกิจกรรมนะครับเขาแจกหัวเว่ยนะครับผมโนวา9นะครับผมไหนจะเป็น ROX Gift ด้วยนะครับผมและเป็นรางวัลใหญ่นะครับผมเป็น MateBook นะครับผม 14S อีกนะครับผมบอกเลยว่าของรางวัลเนี่ยแจกหนักแจกจริงนะครับแจกเยอะมากและยังมี cashback นะครับคูปองส่วนลดคืนอีก 10% นะครับผมก็จัดหนักจัดเต็มกันเลยทีเดียวนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็คงต้องลากันไปก่อนนะครับยังไงก็ขอขอบคุณทุกๆคนมากเลยแล้วก็ ขอสวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับก็ขอให้มีความสุขมากๆนะครับอะไรที่ไม่ดีก็ทิ้งไว้ในปีนี้นะครับปีหน้าเราลุยกันใหม่นะครับพักผ่อน reset ร่างกายเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับผมบวก7มา1นะบอกไว้ก่อนโอเคครับผมเจอกันครับผมสวัสดีครับ เอาละครับผมและนี่ก็คือความสนุกความร้อยส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับที่ผมพามาแล่นในสตรีมสดนะครับผมถ้าไม่อยากจะพลาดความสนุกสุดเหวี่ยงเต็มอิ่มเต็มอารมณ์ สามารถรับชมได้ที่ Twitch TV/ naklas Live ตั้งแต่ช่วงเวลาบ่าย 1จนถึง 3 ทุ่มยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กันด้วยนะครับเจอกัน